เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะแต่ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมเราให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-TH แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามกันไปได้แล้วเราเจอเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ได้กดเข้าไปกันได้นะผมก็ในเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วพอได้กดเข้ามาแล้วที่ในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครกันไปได้ผมให้กดเข้ามากันเนาะอ่ะแล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาจะมีได้กรอกข้อมูลกันไปแบบนี้ครับผมแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะกดสมัครไปผมตอนนี้ง่ายๆกันเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วเราจะลงชื่อเข้าใช้งานก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยผมเรากดกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดกันมาแล้วหน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้ให้กดกลับมาผมมาแบบนี้เนาะหรือว่าได้ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินแล้วอยากจะเติมเงินก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่เข้ามาเติมเงินเนาะอ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะจะมี6ช่องทางแบบนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันเนาะหากใครสะดวกสนใจช่องทางไหนใน6ช่องทางนี้เพื่อทำการเติมเงินก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยผมสำหรับการเติมเงินเนาะหรือว่าใครที่เติมเงินกันไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วนะผมทีนี้ให้กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้ผมหรือว่ากดกลับมากันเนาะอ่ะเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการเรื่องการทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลยไปก่อนเรื่องแพลตฟอร์ม TikTok เนาะเราก็มาเลือกหมวดหมู่นะผมหมวดหมู่เนาะอ่ะเลือกกันไปเลยที่หมวดหมู่หมวดหมู่ก็มีเป็นแบบนี้เมื่อกี้เราได้เพิ่มหัวใจ TikTok ก็อยู่ตรงนี้พอเลือกกันไปได้ที่หมวดหมู่คราวนี้ก็เลือกบริการกันต่อแล้วผมบริการผมจะเลือกเป็นบริการนี้เลยแล้วกันเนาะก็กดกันไปอ่ะแล้วก็พอเลือกกันไปได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วให้เราได้กดกลับมาที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์กันไปได้แบบนี้แล้วให้ใส่จำนวนให้กันเพิ่มไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนแล้วแบบนี้เราก็สั่งซื้อไปได้เลยเนาะเรากดสั่งซื้อกันไป แล้วก็สั่งซื้อกันไปแล้วผมก็สั่งซื้อเราจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้เนาะว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ง่ายจะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้กันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยเนาะหรือว่าใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการสั่งซื้อไปก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อในส่วนประวัติการสั่งซื้อหน้าต่างเขาได้เป็นอย่างนี้เลยผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วดูกันได้เนาะอย่างออเดอร์ได้ทำการไปสักครู่นี้เขาก็มีการแจ้งบอกจากทางเว็บไซต์มาของว่าเริ่มดำเนินการเนาะแบบนี้เราก็รอกันไปก่อนได้เลยผมสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะหรือว่าใครในระหว่างที่นี้ที่กำลังรออเดอร์กันอยู่หรือว่าดูบริการอะไรกันอยู่นะผมในตอนนี้เนาะดูออเดอร์ที่ทำการกันไปอยู่เนาะและเกิดสนใจหมวดหมู่บริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมในระหว่างนี้เพื่อได้เป็นการฆ่าเวลารอหรือว่าอยากจะดูบริการเป็นการเสริมเพิ่มเติมนอกจากที่ทำการไปเนาะสามารถที่จะกดเข้ามาที่บริการในส่วนตรงนี้กันได้ผมที่กดเข้ามาตรงเนาะ อ่ะพอได้กดเข้ามาแล้วที่หน้าต่างบริการผมที่หน้าต่างบริการเขาได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะได้เป็นการรวมหมวดหมู่บริการอะไรต่างๆของทางเว็บไซต์เยอะแยะมากมายแบบนี้กับเราสามารถที่จะคลิกเข้ามาเพื่อมาทำการหรือเข้ามาดูกันได้ผมเยอะแยะมากมายเป็นแบบนี้เลยเนาะหากใครที่สนใจบริการไหนหรืออยากจะทำการอะไรยังไงก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้เพื่อมาเลื่อนเพื่อมาคลิกเพื่อมาเพิ่มเติมดูกันได้เนาะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับผม หรือว่าใครณตอนนี้ที่กำลังดูผมอยู่หรือว่าทำการอะไรต่างๆอยู่ในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงเนาะหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วในส่วนของออเดอร์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าวุ่นวายอะไรยังไงในการใช้งานเว็บไซต์เนาะสามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้ครับผมแล้วเขาจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้เนาะให้เราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปเพื่อแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้แบบง่ายๆแบบนี้ผมก็จะขึ้นมา2ช่องทางแบบนี้ให้เราได้แจ้งปัญหาเนาะหากใครที่สะดวกสนใจช่องทางไหนในการแจ้งที่จะแจ้งปัญหาเนาะสามารถที่จะกดเลือกได้เลยผมใน2ช่องทางนี้เพื่อแจ้งปัญหาเนาะสะดวกช่องทางไหนก็เลือกกันไปได้เลยหรือว่าใครนะที่นี้ผมที่กำลังใช้งานกันอยู่หรือว่าใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงเลยเนาะแต่ว่าใช้งานกันไปแล้วเผื่อใครที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์เนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ พอได้กดเข้ามาแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะผมในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการแนะนำเพื่อนหรือรู้จักกันได้แบบเป็นแบบง่ายๆแบบนี้เนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนแล้วมาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนเรารู้จักเนาะเท่านี้ง่ายจะเป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าในระหว่างนี้ได้ทำงานอะไรต่างๆในเว็บไซต์และผ่านมือถือเนาะผมมีอะไรจะแนะนำด้วยว่าผมว่าในเว็บไซต์ตอนนี้มีแอปพลิเคชันด้วยเนาะเผื่อใครที่กำลังดูผมอยู่หรือใช้งานอะไรต่างๆผ่านมือถือกันอยู่แล้วเกิดสนใจอยากจะใช้งานแอปเว็บไซต์แบบ บ่อยๆแล้วผมเผื่อได้ใช้งานกันบนมือถือบ่อยๆเนาะสามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะแต่ดาวน์โหลดตรงนี้หรือว่าจะตามแพลตฟอร์มที่ตรงนี้เขามีให้ก็ตามนี้กันไปได้เลยเนาะ แล้วก็เพื่อไม่เสียอะไรด้วยเดี๋ยวผมจะลองกลับมาดูที่ยอดไลค์ของ TikTok เรากันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างเนาะลองกลับมารีหน้าจอดูกันเลยแล้วกันนะผมว่าเป็นไงบ้างเนาะ อะไรนี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของคลิป TikTok เราเขาก็ได้ดำเนินการเพิ่มมาจนก็จะเสร็จแบบนี้แล้วเนาะหรือว่าจะเสร็จเลยก็ได้นะผมก็ขาดอีกแค่6เองเนาะก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป๊ะๆแบบนี้แล้วเนาะ ก็ตามแบบนี้เลยผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครสนใจเดี๋ยวจะเข้ามาทำตามหรือจะเข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะไปลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ผมสำหรับท่านใดที่สนใจให้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์และให้เข้ามาทำการหรือเข้าไปใช้งานในเว็บไซต์กันได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันแล้วในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินตามที่ผมได้สอนหรือได้บอกกันไปได้ผมสำหรับในคลิปวิดีโอเนาะและในส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมที่จะสอนหรือจะบอกเนาะก็ฝากเอาไว้ในเป็นนี้เลยแล้วกันเนาะแต่ว่าทำอะไรผิดไปหรือพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอของในวันนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ต้องขอบคุณที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ